พี่ โอ้ย เห็ดหลังแหล่
อ้าว โอ้ เป็นหมู่เลยสาวเอ๋
อุ้ย คุณ
อีกหมู่หนึ่งจ้ะทุกคน
อู้ ใหญ่แข็งพร้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เจอกันในเช้าวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 เจอกันที่ป่าบ้านคะนาเหมือนเดิมสาวเอ๋
จ้า
มาพร้อมกับบรรยากาศพายุเข้าจ้ะทุกคน เป็นพายุวิภาค่ะช่วงนี้ หลังจากที่ซ่อมข้าวเสร็จแล้วก็พาสาวเอ๋มาเลาะดูเห็ดเนาะ
จ้า
ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้สิหมานเห็ดหยัง ก็ไปรอลุ้นรอชมกับสาวเอ๋กันดีกว่าค่ะ ไป ดอกแรกแหกหมานจ้ะทุกคน
จ้า เห็ดแดงเนาะ
จ้ะ
มากับในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพายุเข้าจ้า
แม่น
สิหมานบ่หมานก็รอลุ้นรอชมนำกันเด้อจ้า
จ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนรินจ้ะ อุ๊ย กึ่งแดดกึ่งฝน นี่สาวเอ๋ สาวเอ๋ ทางพี่ อันนี้ดอกบานจ้ะ โอ้ แหวง แต่ก็งามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้ะ
เห็ดไข่โพนจ้ะทุกคน ถ้าเข้าเมื่อวานกำลังพอดีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดไข่ดอกหนึ่งจ้ะ
อันนี้เห็ดหลังเขียวจ้ะ กอแดงจ้ะ อีกหนึ่งดอกจ้ะ จักเป็นอะไร
เนาะ
ชอบพากันเขี่ย
แม่น เขี่ยจังซี่มันก็บ่ออกหลายนี่ แม่น ออกเทื่อเดียว เอาแต่ดอก
โอ้ย ที่เห็นเหลือใจเด้พี่น้อง เขี่ยคัก ดูดิ
เขี่ยหมุนหมด
มันน่าโมโหนะ
แม่น
เข้ามาแล้วเจออย่างนี้นี่ ขอระบายหน่อยเถอะพี่น้อง บ่ไหวอีหลี
เอาแต่ดอกที่เห็นนี่ เขี่ย เห็นจังซี่ คันเฮาบ่เขี่ย เฮาก็ได้เก็บ มื้ออื่นมื้อฮือเฮาก็ได้มาเก็บ ผู้ใดเข้ามาก็ได้เก็บ
แม่นจ้ะ
คันเขี่ยแล้วนี่ โอ้ย มันออกแค่ข้างสองข้างส่ำนั้นล่ะ หมู่เจ้าก็บ่ได้เก็บอีกดอก
เราไม่ได้หวง
โอ้สวยขาเหลี่ยม
อันนี้หลังแลจ้ะ
หลังแหล่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิมีดอกน้อยดอกใหญ่เพิ่นโอ้แข็งดี หลังแหล่น้อย
เอาหลุดมือ นี่จ้ะ อีกหมู่นึง
อีกเอา
ดอกงามๆจ้ะ
เอ๊ะ มีคนมากระโปรงขึ้นมานี่
มีคนมาแล้วเนาะ
เห็ดขาว เห็ดแดงก็ได้ เนี่ยเห็ดแดง
เห็ดแดงขายาว
พี่ โอ้ย เห็ดแดง
อ้าว โอ้ เป็นหมู่เลยสาวเอ๋
อุ้ย พุ่นพุ่น อุ้ย ออกไปพุ่นน่ะ อุ้ย มาแล้วจ้า พ่อเห็ดหลังแหล่
อุ้ย เอา เอา ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด ระวังเหยียบ
บ่เสีย โอ้ย สิพ้อเห็ดหลังแหล่จ้าทุกคน อุ้ย
อุ้ย ดอกงามๆเลย ระวังปวกเด้อ
พี่ พี่ ปาด อุ้ย เก็บก่อน
เก็บแต่ฝั่งพุ่นล่ะ
เก็บก่อนเด้อ
เอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวปวกเพิ่นสิตื่น เดี๋ยวมันสิถืกกัด อุ้ย หมานจ้ะ อุ้ย ตื่นเต้น เห็ดหลังแหล่ออก
เริ่มออกแล้วทุกคน
แม่น เบิ่งปวกติล่ะ สั่นหางเสียดิกๆอยู่
คูแล้วคู
อุ้ย หมานแล้วจ้า นี่ล่ะเห็ดที่สาวเออยากเก็บมาโดนแล้วนี่
เพิ่นงามเนาะ
แม่น เพิ่นงาม เพิ่นแข็งล้างง่ายจ้า แซ่บพร้อม
สภาพอากาศวันนี้ก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดเนาะ
แม่น เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนี่ เห็นบ่นี่ ตีนเปียกๆ ฝนปอแปะปอแปะมาว่าหั่นเด้อจ้า
พายุเข้าจ้ะช่วงนี้
อุ้ย บ่แม่นคันพายุลูกนี้เข้าเห็ดสิบ่ออกหลายซะดื้อ จูมน้อยๆเพิ่น อุ้ย ใส่อีก นี่จ้า
กำลังดันใบไม้ขึ้นเลยอะ
โอ้ หมาน หมานจ้า แต่ก็ยังบ่ออกหลายปานใดเนาะ
จ้ะ เพิ่งเจอ
เพิ่งเจอจ้ะ
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปจ้ะ นี่สาวเอตรงนี้ เห็นบ่ นั่นน่ะ
โอ้ นี่นะ อุ้ย มดกัดข่อย อู้ หนอน
เจออีกหมู่หนึ่งจ้ะ ก็ยังคงเป็นหลังแหล่เหมือนเดิมจ้ะ โอ้ ดอกกำลังงามเลยทุกคน
แม่นจ้ะ เพิ่นก็สิดอกน้อยดอกใหญ่
แม่น
แต่ก็ได้ทุกดอกแล้วจ้ะ งามจ้ะ โอ้ย
เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกงามๆ จ้ะ หน้าเขียวหลังเขียวหมู่หนึ่งจ้ะ
จ้ะ ดอกน้อยเนาะ อันนี้
จ้ะ
แกงแซ่บนี่ อันนี้
ก็คือจั่งเห็ดขาวนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
นกมาเขี่ยไว้บ่นี่ เห็ดไข่โพนจ้ะทุกคน ด้านหลังสะเอดอกบาน
อันนี้แหละเป็นหงายท้องก็งามอยู่นี่
เนี่ย รอยเขี่ยอีหลีนะ นกล่ะ
นก นกจั่งซั่น
คันว่าคนก็สิจงว่าเฮ็ดหยัง
เนาะ ก็สิเอานี่
แม่น
ใช่ล่ะ ดอกนี้ไป
เออ แม่นบ่ แม่นเห็ดตะไคร้บ่
อ๋อ แม่น โอ้ย ขา มันขึ้นบ่ได้
ป้า ไหนดูขา หันขาดู โอ้โห เห็ดอีหยังสาวเอ
เห็ดหลังแหล่
หลังแหล่ โอ้ เจอหลังแหล่แล้วจ้ะทุกคน
นี่ ดอก
ตรงนี้ดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ อู้ ใหญ่แข็งพร้อม อุ้ย พุ่น
ใส่
จุ่มน้อยๆ เพิ่น อุ้ย อีกจุ่มหนึ่งจ้า
ดอกงามๆ เลยจ้ะ
แม่น ต้องจิ้มทางไหนเพิ่น แม่น นี่ นี่ดอกนึงนี่เพิ่นไปไกล
ไหน
ทางหน้านี่
เออ เห็นอยู่
เอาบ่
เขาสิถอยแหม
บ่ มันสิอยู่กับทางอื่น อีกดอกนึง ใส่อีก เอาแต่ดอกงามๆ ก่อนเนาะ ดอกแรก
กำลังเริ่มจ้ะทุกคน
แม่นจ้ะ นี่ งามๆ จ้ะ
ใต้ใบไม้อีกดอกนึงสาวเอเห็นบ่ นี่ไหม นี่แน่ เปิด แม่น
มันก็บังเนาะ
เห็ดกอแดงดอกงามๆ จ้ะ
งามจ้ะ
ทางพี่ดอกหนึ่งเด้อ ทางหน้าแต่ใบตองย่างไป เธอไป วานไปอีกข้างหน้าข้างหน้า
นี่บ่
ดูมือดูมือ แมน
มันก็สีเขียวเนาะยังว่าเห็ดหน้าแหล่เห็ดหน้าอิหยัง โอ้ดอกน้อยๆ เอาไป ดอกนี้
สี่ดอกงามๆจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ อีกดอกนึง
ห้าดอก
ละโงกส้มสองดอกจ้ะ
คือจังสีแดงนี่สวย
เอา ส้มๆแดงๆ
แมน หมู่หนึ่งจ้ะทุกคน
ส่ำนี้ก็สะออนนำหมู่เด้อสาวเอ๋พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เข้าป่าสวยเติบเนาะ
จ้า
เขาเจ้าได้ลงไปอุ้ย
ได้ทุกคนเนาะ
เนาะเมียนมาสามตะกร้าก็ได้สามตะกร้ามาสองกะตาเดี๋ยวสิว่าสาวเอ๋เว้าพูดอีกละ มาสองตะกร้า
มีทั้งเห็ดขาว เห็ดรวมแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดรวมเริ่มออกแล้วจ้ะ ส่วนมากก็เป็นเห็ดขาวเนาะออกหลายเนาะ
แมนเห็ดขาว เห็ดหลังแลจ้ะช่วงนี้
เดี๋ยวเอาฟังก่อน เดี๋ยวเอาแล้วก็มานี่ว้ายอุ้ยอุ้ย
พี่เลย
อุ้ย วายอยู่มันคือหนัก อุ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ตกใจน้ำ
อันค้าเดี๋ยวมึงไปเห็ด เดี๋ยวนะจุ่มหนึ่งเดี๋ยวมันสิจุ่มเพิ่นเลยแหละ
นี่มาทางพี่ หมู่นึงจ้ะ
โอ้ย เก็บม่วนมือเด้อจ้ะจั่งซี้ มันมีสิบ่ได้หลายคือจั่งเพิ่นแล้ว เห็ดเพิ่นหายากเนาะ ผู้ใดมาก็ได้
จ้ะ
เขาฮอยเก่าเพิ่นก็ได้หม้องละดอกสองดอกอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นเอาฟังนี่ก่อน
ทางไหนก่อน
เอาฟังนี่ก่อน เดี๋ยวตากล้องเหยียบเอาใกล้ๆตากล้องก่อน อุ้ยบ่ได้เข้าป่าจากมืออุ้ยแมงมุงอุ้ย
มีสามมือจ้ะ
อุ้ย
คอยบ่ได้เข้าสามมือ
มาทางพี่ก่อน อุ้ย
โอ้ย นี่สาวเอนี่ เก็บก่อน ไล่ไปทีละหนา
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเหยียบเพิ่นเนาะ อู้ แฮงเปิดแฮงพ้อพอละแม่เขาเจ้าเคลียร์พี่น้องเอ้ย เนี่ยคันเราบ่เคลียร์นี่เราก็ได้เก็บหลายมื้ออยู่นี่
เคลียร์เปิดได้แต่อย่าเคลียร์แบบ
เคลียร์มุนเนาะ
มันเคลียร์ใช่มันน่าเกลียดเกินนะ
พี่
แล้วเชื้อเขาก็จะ
เก็บอู้ย
นี่ ค่อยๆเปิดเอา
แม่นจ้ะ
อย่าไปเขี่ยเยอะ
เคลียร์เปิดหาแบบจั่งซี้
พอดีพองามแล้วจ้ะ
แม่น เราก็สิได้เก็บหลายมื้อ
ไม่ใช่เหมือน จุดเห็ดกอแดงเมื่อเช้านี่โอ้โห
โอ้เคลียร์พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่
อีกหมู่หนึ่งจ้ะทุกคน
งามๆเอา
โอ้ย
ตรงงตรงง เห็นบ่มือบังเนาะบังต้นไม้จักหน่อยบังบ่
เอาโลด
เดี๋ยวก่อน โอ้สวยเนาะเห็ดหลังแหล่ออกใหม่
สวยจ้ะ ดอกแข็งพร้อมเนาะ
แม่นจ้ะ มาทุกคนมื้อนี้ นี่ล่ะ โอ้ยดอกขา ตกไหนก่อน นี่จ้ะงามๆ
มองนี่สีม่วงเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะ งาม งามเนาะ
งามจ้ะ
สะออน งามจ้ะอุ้ยสวย โอ้ดอกน้อยเพิ่น เต็มแล้ว
ล้นตาแล้วจ้ะ แม่น
อันนี้เอาไว้เพิ่นกระดอกน้อย
เห็ดไข่จ้ะทุกคน นี่จุ่มงามเลย อีกจุ่มนึง นี่ สวยๆจ้ะ จุ่มนึง
ใหญ่สองดอก
โอ้ดอกนี้แหม
โอ้งามเนาะ
งามจ้ะ ต้องใส่ถุงแล้วนะ
แม่นจ้ะ หมานเกินคาด หมานจ้ะหมาน มาเห็ดหลังแหล่จ้ะอู้นี่ล่ะแกงแซ่บอู้ล่ะ
ถ้าอีย่างไปเอานู่นก่อน
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
อันไหน
ขอเอาดอกนี้ก่อน เอาจุ่มๆพี่
อ๋อ อ่ะ
ดอกน้อยๆก็เอาไปเพิ่นไปนำอย่าตูนเพิ่น
ดอกนี้จนจิเทาแล้ว
อยู่ระวังเด้อ ดอกเพิ่นแหล่
ยังอ่ะ
เห็นบ่นี่
พอเห็น โอ้ หืมทุกคน
รักษาเอาโลด เหยียบมันเหยียบมั้งหั่น โอ้ยน้อยๆพุ่น บ่ได้ตั้งใจนี่
เห็ดแดงจ้ะทุกคน โอ้ดอกงามๆเลย มาจ้ะสาวเอ๊ะ
มาจ้า
สรุปผลงานวันนี้
จ้ะกะมันเห็ดหลังแหล่จ้ากับเห็ดขาวเห็ดกอแดงน้อยหนึงเห็ดละโงกเนาะเห็ดหลังแหล่กำลังออกใหม่จ้าช่วงนี้
จ้ะ ช่วง เมนจ้ะ ก็ขอบคุณที่ร่วมเลาะร่วมลุยกับเราวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ